โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
โอ้
เหมือนมี
สามัญชน
คนเยอะเลย
เต็มไปหมด
ว้าว
ตายแล้วนั่นพ่อฉันหรือเปล่า
นั่นก็ นั่นมัน
มีด้วย
ใครอะหน้าตาคุ้นๆอ่ะ
อุ้ยนั่นมันพี่ปัญญานี่
ตายแล้วเขาน่าจะมาลองอาวุธกันอยู่น่ะ
ฉันอยากคุยกับพี่ปัญญา
ไหนกันวะพี่
หนึ่งหนึ่ง
ใส่ขึ้นมอไซค์หน่อยรถจะลบรถจะลบนี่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 
รถจะลบ
รถจะล้มน่ะรถจะล้มนะเสด็จเนาะ
อุ้ย
พี่เชิญครับ
ขอเอดีหน่อยขอเอดีหน่อยขอเอดีหน่อยไอ้ขอเอดีหน่อยไอ้ไก่ขอเอ
ขึ้นรถแล้วครับพี่จังหวะนี้
เชิญครับมีอัปเดตบ้านนะ
จ๋าได้จ้าเออรีบไปเลยรีบไปเลยครับเดี๋ยว พี่ปัญญาเดี๋ยวมาเคลียร์ต่อพี่รอแป๊บนึง นักแข่งก็อายุ45ชอบแล้ว
ปัญญา ปัญญา
ใจเย็นครับใจเย็นครับผมเฮียผมตึงอยู่แล้วครับ
พี่บ้าหงอยเลย
พี่เดี๋ยวมาคุยก่อนเดี๋ยวมา
ช็อตเมื่อกี้ไป
โอ้ยตึงอยู่แล้วครับเฮียผมตึงอยู่แล้วครับอันนี้
วัยรุ่นเลยจำไม่ไหว
ฮะ พี่ผมเก่งไหมครับพี่ผมเก่งไหมครับพี่ผมเก่งไหมครับผม
สาวมาหาปะ
ไม่ใช่แล้วอันนี้
ฉันมาหาเสด็จพ่อน่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้บา มาหาเสด็จพ่ออ่ะเขาบอก เห็นปะ
สวัสดีค่ะ น้องพี่เดว
อ๋อ
เดินหน้าถีบมากอัด
พี่ปัญญาทำไมพูดอย่างนี้กับหนู
พี่ผมเก่งนะครับผมพี่ผมเก่งมาก
เดินใหม่เดินใหม่วิใครอ่ะ
ท่านพ่อว่างไหม
พี่ปัญญา
อุ้ยขอโทษเดี๋ยวจีบต่อหน้าพ่อเลย
ท่านพ่อฉันว่างอยู่หรือเปล่าฉัน
ขอโทษขอโทษนะ
พูดดีๆก่อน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 
พ่อฉันอยู่ไหมอ่ะ
น้องพี่เดวพูดดีๆก่อน
ทำไมเราต้องพูดดีๆด้วยล่ะเราพูดกับสามัญชน
โอ้โห
เราเป็นเจ้าหญิงนะ
ไอสามัญชน
หลบเลยมึงหลบกูด้วย
เจ้าหญิง
ออกมึงไม่อยู่
เราเป็นเจ้าหญิงนะพวกท่านเป็นแค่สามัญชน
โอ้ยตีผิดตีผิด
ไม่ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
จุด
ชิบหายแล้วกูตีผิด
จุดจบเด็กกับแบ๊
จ้างพระราชวังเหรอพี่
อย่าตีมิเกลโอ้ยไม่ขอโทษ
ทำไม
พี่
มาเถอะ
ท่านใจร้ายแบบ
พี่ปัญญาอย่าลืมใช้เพนให้หมดนะพี่ถ้าเขาเจอเขาปรับแตกแล้วนะ
ข้าได้ ยังไงอะ
พี่หมดแล้ว
ไอ้คนใจดำไอ้คนชั่ว
ทำไมท่านพี่ทำกับฉันอย่างนี้ ฉันจะฟ้องเสด็จพ่อ
พี่ ขอโทษ
ไว้คุยกับเสด็จพ่อแล้วกัน
ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงซะแล้วอ่ะ
หาเสด็จพ่อนะเสด็จพ่ออยู่
น่าโดนจริงๆเลยอะฉันหงุดหงิดแล้วนะ
เดินเข้าไปแล้วก็บอกว่ามาหาเสด็จพ่อ
จะไปไหนเหรอคะท่าน ไม่รอคุยกับเสด็จพ่อเหรอคะ
พี่เขาไม่หาเสด็จพ่อนะพี่
กูจีบลูกเขาอยู่
นี่เขาจีบท่านพี่เหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย
อายุนะอายุนะ
ฉันจะฟ้องท่านพ่อ ฉันจะฟ้องท่าน
พี่มาเรียกว่าอายุนะได้อย่างไร
บอกว่าอายุนะ
อ๋อ
เสด็จพ่อเขายืนหน้าประตูนะพี่
ไอ้ที่เด็กนี่
เสด็จพ่อเขาโดนพี่ตีหัวไป3 ทีพี่ไม่รู้เขาจะรับพี่เป็นเขยเปล่า
อย่าขี่รถอย่าขี่รถลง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 
อะไรนะนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
ฉันจะฟ้องท่านลุง
ท่านลุง
ว่าไอ้หนุ่มหน้าจืดนี่มันจีบท่านพี่
ไหนน่ะ
โอ้
เฮ้ยถ่ายรูปมาหน่อยว่ากูมาเคลียร์
หนุ่มหน้า
เฮ้ยเฮ้ยมึงถ่ายรูปกูหน่อยกูถ่ายรูปหน่อยดิบอกว่าพี่ปัญญามาเคลียร์ดูไว้
โอเคพี่
ท่านพ่อไม่ตอบข้อความ
1/40อะไรเงี้ยว่าไป
เสียใจ
ได้ เดี๋ยวผมถ่ายให้อ่ะ
อะไรของพี่พุดดี้พี่พุดดี้เขาส่งมาแล้วเขานึกว่ามาท่านพ่อ
โอ้ยตัวเหี้ยมาแล้วน่ะ
ท่านพ่อ
เมื่อไหร่เขาจะคุยเสร็จนะ
ได้สิ
ให้ลุงเข้าไปตีไหม
ให้เจ้าหญิงอย่างเรามายืนตากฝนอยู่น่ะ
เราเป็นเจ้าหญิงทำไมเราต้องมารออะไรอย่างนี้ด้วย แถมต้องมาตากฝนอีกมันใช้ได้ที่ไหนพี่ปัญญา vs ด้วยเอาที่ว่าเสด็จพี่โอเลี้ยง
วิ
ไม่เป็นไรนะเสด็จน้องเดี๋ยวพี่กางร่มให้เจ้าเอง
ฉันว่า ฉันควรไปตกปลาท่านพี่
เธออย่าใจอ่อนสิ
ไม่งั้นเขาต้อง โฉบไปแน่เลยอ่ะ
เธอต้องใจแข็งไว้เจ้าหญิงอย่างเราไม่ทำงาน มันไม่ใช่เรื่อง
ก็ได้
ถ้าเขารักท่านน้องจริงเขาจะไม่ปล่อยให้ท่านน้องลำบาก หรือว่าให้น้องเครียด แต่ที่เขาทำแบบนี้คือเขาไม่ได้รักท่านน้องเลย สุดท้ายแล้วอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
แล้วถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาโฉบไปล่ะ
เราก็แค่ขอเบอร์ผู้ติดต่อผู้หญิงคนนั้นไว้แล้วขอชื่อไว้เดี๋ยวท่านพี่เดี๋ยวพี่ไปคุยให้เองว่ามึงอย่ามาแซมแลมกับของคนของน้องกูแค่นั้นเอง เดี๋ยวพี่คุยให้เลย
โอเคค่ะ
ท่านน้องไม่ต้องเป็นห่วง อีนั่นมันโดนกูแน่
น้องค่อยสบายใจหน่อยค่ะท่านพี่
โอ้ เกล
ว่าไงคะ
แล้วเรื่องนี่เอาไง เอซ่า
โอ้ เขา ไม่น่าอยากจะคุยกับฉันแล้วมั้ง
แชทแล้วมาอุ้ยจะตบปากจากบ้านจะบอก
ทำไมล่ะก็เขาไม่อยากคุยทำไมเราต้องไปคุยด้วยล่ะ
เกลเกลเกล
ก็ไม่ได้เจอเขาจะคุยกับเขายังไงอ่ะ
เกลเกลเกล เกล
ว่าไง
แกล้งป่าเกลไหม
แกล้งอะไรเหรอ
แกล้งไหมเอาไหม
แกล้งเรื่อง
กูอยากรู้จะเป็นกูอยากรู้ว่าจะเป็นคือมัน คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าแบบ acceleration เขาเอิ้นอย่างวะ กระแสตอบรับเอิ้นอย่างวะ อะไรวะ กติกติกติกปิกิริยาอะไรวะ
ปฏิกิริยา
มันจะเป็นยังไงบอกว่ามึงกับคุยแอบคบมา10 20 วันแล้ว เออ ลองไว้เกลเชื่อพี่ดีสนุกดี
โอ๊ย
แกล้งมันแกล้งมัน
ท่านพี่
ครับ
ฉัน
ท่านพี่จะไม่เดือดร้อน
ท่านพ่อเลยนะ
แต่ว่าท่านน้องของข้าจะเดือดร้อนเอานะ
นั่นสิฉันว่า
มันไม่กล้ามีอะไรกับพี่หรอกมันเพิ่งโดนพี่ตีหัวไป4 ที
แต่ว่ามันกล้ามีอะไรกับท่านน้องของข้านะสิ
มันไม่กล้าหรอกไอ้ลิงอะ
เดี๋ยวน้องข้าโดนทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ไม้กระบอง
น้องข้าก็ต้องเสียใจ
ไม้กระบองเฟี้ยวเฟี้ยวอันเฟี้ยวง้อของพี่นี่จะปกป้อง
แต่แล้วแต่ท่านน้องนะถ้าท่านน้องโอเคพี่ก็ไม่ห้าม แต่พี่แค่เตือนด้วยความหวังดี ว่ามันไม่ใช่ทางที่ดีสักเท่าไหร่
ฉันว่าพี่ควรบอกว่า จีบท่านพี่ดีกว่า
จีบอะไรนะ
จีบท่านพี่ไง
ไม่ไอจีบมันจีบอยู่แล้วแต่อันนี้คือแกล้งเข้าใจไหมลูก หยงเฟย แม่นางหวงเตือง
พ่อของฉันจะแกล้งได้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวก็โกรธจริงแล้วฉันก็ต้องง้ออีกเนาะ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โต จากที่ท่านพี่จะจีบฉันท่านพี่ก็จะโดนสั่งห้ามเพราะว่าท่านพี่เป็นคนหลายใจ ถูกไหมล่ะ
จบแล้วชีวิต
แต่ท่านจะลองดูก็ได้นะ
ไม่ลองแล้ว
แค่เตือนแล้ว ท่านพ่อไม่ค่อยฟังอะไรนักหรอก
มิเกลแล้วเสด็จ
เอานี่ฟังก่อนฟัง
ไม่รู้น่าจะอยู่
ฟังนะ
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะ
ไม่อยู่ค่ะเสด็จพี่
ใช่
เสด็จพี่
ฉันไม่อยู่
ตอนแรกเนี่ยจะเป็นแม่นางจีนหรือจะเป็นแม่นางไทย กูงงไปหมดแล้ว
ตายจริงนี่เรายังไม่ได้รับนำตัวเหรอนี่
เออ
สวัสดีค่ะฉันชื่อเจ้าหญิงอุสงีน้อย แห่ง มาจากจันทราเจ้าค่ะ
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะพี่เป็นอะไรอ่ะ
ท่านเป็นไรอ่ะท่านเป็นอะไรเหรอ
ไม่ทราบว่าท่านขำอะไรหรือ
นั่นสิ
เหี้ยเสลดติดคอกูเลยเกือบตาย
ตายจริง
โอ้
ท่านเป็นคนที่ไม่สุภาพเลยนะเนี่ย
เขาเป็นวัยรุ่นU40
แล้วขออีกทีพี่ ขออีกทีนึง
สวัสดีค่ะฉันชื่อเจ้าหญิงอุสงีน้อย
อุสงีน้อยอ่ะอุสงีน้อยใช่ไหม
อุสงีน้อยค่ะ
อุสงีน้อย มันมีเจ้าหญิงด้วยญี่ปุ่นอะ
ก็ฉันจะเป็นเจ้าหญิง ท่านพ่อเลี้ยงฉันมาแบบเจ้าหญิง
เอาปืนไล่
อันนี้ก็คือรหัสท่านพ่อค่ะ
นี่เลี้ยงแบบเอาปืนไล่ยิงเอามีดไล่ฟันอย่างเงี้ยนะ
ทำไมหรอคะ จริงๆแล้วพ่อฉันทำงานลับๆคือเป็นมาเฟียของญี่ปุ่นนะคะ
เขาสักที่แขนไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ให้น้องฉันได้แนะนำตัวก่อนได้ไหมล่ะท่าน
เราชื่ออะไรละ
โอ้
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
เอาแล้ว
ชื่ออะไรหรือ
แปลกๆแล้วอันนี้
หวัดดีฉันเจ้าหญิงเอลลี่พรีเวท
ฮะ
เอลลี่พรีเวท
นี่มาจากต่างแดนแล้วมึงเป็นพี่
ทำไมล่ะ ก็เวลาเรามีการค้ากันเราก็ต้องติดต่อกันเป็นธรรมดาติดต่อซื้อขายระหว่างประเทศท่านช่างไม่รู้เรื่องอะไรซะเลย เสียมารยาทยิ่งนัก มาหัวเราะดูหมิ่นอย่างนี้ได้อย่างไร คุกเข่าเดี๋ยวนี้
โอ้โห
ฉันจะไม่พอใจ ในสิ่งที่ท่านทำแล้วล่ะ
จัดการมันค่ะท่านพี่
เด็ดน้องอยากให้ คนคนนี้ตายด้วยวิธีใดล่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่ะ ถอยมาลูกถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน โดนลูกหลง
มันคนตัวกู
ตายจริงมีแตงกวาอยู่ในกระเป๋าด้วย
โอ้แตงกวาเหรอ เจ้าพกแตงกวาไปทำอะไรอ่ะ
เงิน33,000แถมแตงกวาอีกตั้งลูกนึง ท่านพกเอาไปทำอะไรน่ะ
ข้าพเจ้า ใต้
พี่พูดปกติก็ได้
ละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้านอนดึก พอคิดถึงแม่นางโหนตึงเลยเอาแตงกวาขึ้นมาโบะหน้าเพื่อลดรอยด่างดำบนใบหน้าพระเจ้าค่ะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็มีเหตุผลดี ข้าจะปล่อยเจ้าไปแล้วกันถือว่าเจ้าโชคดีนะ
ขอขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ
ตัดหัวซะ
อย่ารีบเล็บข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้าไว้กัดค่ะ
พี่ยาขอทุนทำรักก่อนพี่อยู่กับใครอะผู้หญิงเหรอ
สวัสดีค่ะเสด็จพ่อ
สวัสดีครับเสด็จพ่อ
ตรงนี้หนักแล้วพี่ตรงนี้หนักแล้วพี่
เดี๋ยวนะ
หนักแล้วพี่
หน้าเหรอ
ตรงนี้หนักแล้ว
ใช่แล้วค่ะเสด็จพ่อ
แล้วมาทำอะไรเนี่ยแต่งตัวอะไรเนี่ย
หนูมาหาเสด็จพ่อไงคะ
หนักแล้วพี่ตรงเนี้ยพี่
เสด็จพ่อ
แล้วมันไปแต่งตัวเงี้ยลูก
คุณลุงปัญญาเขาจีบหนูนะคะ
โอ้โห
โอ้ลุง
ลุงไอ้งอก เด็กก็ไม่เอาเด็กก็ไม่เว้น
ค่ะเสด็จแม่
เขาเปย์หนูมาเยอะมากเลยละค่ะ
โอ้โห
จะเป็น
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริง
แสนแล้วล่ะค่ะ
ลุงเล่นเด็กเลยเหรอเนี่ย
ไปไหนเพื่อน
ๆโอ้โหลุง45แล้วไปยุ่งกับเด็ก14 15โอ้โห
เด็ก
อันเนี้ยเหรอ
ฟังฟังฟัง
เอาจะเอาออก
ฟังก่อน เขามาต้อเขามาต้อกูแต่หน้าผับแล้ว
หนูไม่ได้ตอค่ะหนูแค่ส่งสวัสดีวันจันทร์อังคารทุกวันเท่านั้นเองค่ะ
หน้าผับจำไม่ได้เหรอได้สิแม่ง
ตายแล้วปัญญา
เรียกขนมล่อเด็กปะเนี่ย
โอ้โหปัญญาคุง
ขอโทษ
ปัญญา
ขนาดเรียกปัญญาคุง
โอ้
โหขนาดเรียกปัญญาคุง
พี่เฉินพี่ พี่เฉิน
ฉันผิดไปแล้วน่ะ
แต่อยู่นะชอบเขาชอบเล่นคนแก่ๆเลย
เฮ้ย
เออใช่ ลูกพี่สเปคชอบคนมีอายุ
จริง
เดี๋ยวกลับมาเคลียร์กลับมาเคลียร์
นั่นไม่กล้ากับพี่สักโตเป็นไง
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันค่ะเดี๋ยวท่านพ่อก็คงมา
ท่านพ่อฉันไม่อยู่เหรอเนี่ย
เรื่องจริงเหรอ แต่รถท่านพ่อเกลอยู่นะไอ้ท่านพ่อเอลลี่อยู่นะ ฉันว่าอยู่
ไม่ เห็นจะมีเลยอ่ะ
แต่อาจจะใส่หน้ากากอยู่หรือเปล่า หรือว่าหลบอยู่หลังใคร ทำไงดีล่ะ เกลลอง เอ๊ะ เสด็จน้องลองเข้าไปถามดูไหมล่ะ
เราไป training ไหม
ปัญญาคง
ว่าไงจ้าที่รัก
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ลุงเกียร์อยู่ไหมน่ะ
ไม่น่าอยู่นะ
นั่นไงรถเกียร์
แต่ไม่อยู่เนี่ย
รถอ่ะ
เอามีแต่รถน่ะ
พี่ปัญญาวิ่งมาถามนี่ไอเกียร์อยู่ไหมถามไหมถามไหมไอเกียร์อยู่ไหม
ไปถามให้หน่อยได้ไหม
คะ
นายเกียร์อยู่ไหมเลย
ไม่ใช่แล้วพี่เดี๋ยว
ไปถามให้หน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากจะได้คำตอบจังเลย
จัดให้ ไม่กล้าไป
ฉันรอฟังอยู่นะคะเนี่ย ทำไมท่านใจไม่ถึงอย่างนี้ล่ะ แล้วมาพูดจาโอ้อวดอย่างนี้ได้อย่างไร
ได้อ้าวได้
อุ้ย
สวัสดี
หวัดดี
แล้วเจ้าหญิงจะเดินเข้าภูมิทำไมคะ
ฉันมาหาของกินน่ะ เผื่อจะมีอะไรให้ฉันกินบ้าง
เออฉันก็ไม่มีเหมือนกัน ฉันกำลังจะถามเจ้าหญิงว่าจะมีกุ้งสักจานไหม
โอ้ฉันไม่มีเลยอ่ะ
เสด็จน้อง
ว่าไงคะท่านพี่
มันมี
ฮะ
First Class Trouble น่ะ เล่นได้6 คน
คืออะไรอ่ะ
มันเหมือน feel เหมือน Good Good Duck Among Us แต่ว่ามัน real กว่านั้นน่ะ มันจะเหมือนแบบจับ
ตอบมาว่า
นักธุรกิจ ตอบมาว่าอย่างไรคะท่านพี่
สภามีสามบ้านสภามีสี่บ้านธุรกิจแล้วก็ รู้เรื่องกันจบหรือยัง
คะ
อ๋อฉันว่าเขาน่าจะคุยนานแบบนั้นหรือเปล่าอ่ะน่าจะมีประชุมนานอ่ะ พวกเราไปกันไหม
ไปกันก็ได้ค่ะ แต่พี่อยากรอฟังท่านพ่อพี่อยู่เหมือนกันนะว่าท่านพ่อพี่จะมาทำอย่างไรกับ ปัญญาคุงคนนี้น่ะ
ตอนนี้ ของเอยมีของกินให้เอาไหมคะเจ้าหญิง
อุ้ย เอาค่ะอ๋อ
เอาค่ะ
โอ้
913ค่ะ
มีแค่จานเดียวค่ะ
ให้เสด็จน้องเลยค่ะ
พี่เดินไปถามว่าไอเกียร์อยู่ไหมมันตอบมันว่า
อะไรนะคะ
913ค่ะ
สภา มันจะฟังไหมเนี่ยไอ
ขอบคุณค่ะ
ฟัง ฟังค่ะ
พี่เข้าไปถาม สุดรอเกียร์อยู่ไหมมันตอบว่าพี่พอเข้าใจไหมว่าสภามีสามบ้านมีสี่บ้านแล้วก็ต้องเข้าไปหาสภามีสามสี่บ้านของบ้านของเรือนแล้วก็สภาอีกสามสี่สังพูดพี่อย่างนี้อันนี้เรื่องจริง
สามสี่สอง
คืออะไรอ่ะฉันไม่เห็นเข้าใจเลยอ่ะ
เออศัพท์พวกนี้มันสามัญชนเกินไปด้วยเหรอมั้ง ไม่แปลกหรอกที่หูพระราชทานของเราจะไม่ได้ยินน่ะ
ท่านพี่ลาเขาก่อนไหมอ่ะ
ไม่ได้ยินพี่พูดใหม่พูดใหม่
ไปก่อนนะปัญญา
นี่ไง
ฮัลโหล
คุง
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ท่านพ่อของคุณมาแล้ว
แล้วเจอกัน
ไหนล่ะคะท่านพ่อของฉัน
คุณไงขับรถขึ้นไปแล้ว
เอ้า นั่นไงท่านพ่อเอ้ยท่านลุง
ใช่ ท่านลุง
มานี่
ไหนวะ อ๋อท่านพ่อกูนี่
ไหนวะ
<laughs> อะไรนะท่านพ่ออะไรนะ
ท่านพ่อท่าน <laughs> ป๊าป๊า
อย่าลืมเรียกปัญญาคุงมาด้วยดิเรียกปัญญาคุงมาด้วยเรียกปัญญาคุงมาด้วยนะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเมื่อกี้ได้ยินเหมือนน้องไหมอะ
ปัญญาคุง ท่านพ่อเรามาแล้ว
ไปดีไปดีไปดีเขาว่างแล้วเขาว่างแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ว่าง
ว่างแล้วเมื่อกี้เขาไปคุยเขาคุยกันเฮฮาแล้วไม่ซีเรียสแล้ว
ใช่เหรอ
ได้ใช่ใช่ใช่
ท่านพี่พูดเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ
จะดีเหรอ
จะดีอย่างนั้นเหรอเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
จะไปจริงเหรอ
แต่ว่าพี่ว่ามันก็คือเรื่องดียามดีนะ
มันเป็นความลับหรือเปล่าอ่ะ ฉันเข้าไปได้เหรอ
ความลับระหว่างอะไรนะ เออพี่ก็ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเรามารอด้วยกันตรงนี้ไหมล่ะ
เฮ้ย
Safety first นะ
ฉันได้ยินเสียง
เขากำลังจะอัปเดตติดหนี้
อัปเดตดิสนีย์ว่าตายแล้วเจ้าหญิงดิสนีย์เหรอ
ไม่ ไม่ใช่อัปเดตเรื่องติดหนี้
ฮะ อ๋อดิสนีย์
ติดหนี้
ดิสนีย์น่ะ
ไม่ใช่ดิสนีย์หมายถึงว่าติดหนี้
เอ้า
ติด
คืออะไรอ่ะ
ตายแล้วหูพระราชทานของเราคงจะฟังคำพูดของสามัญชนไม่เข้าใจน่ะ
นั่นสิ
เพราะว่า
ฉันก็ฟังไม่เข้าใจอ่ะ
ฉันลืมแนะนำตัวนะฉันชื่อจัสมินฉันเป็นลูกของป๊าป๊าโอเลียงแล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วยนะ
โอเลี้ยงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ใครชื่อโอเลี้ยงอ่ะ
แกงเลียงหรือเปล่าน่ะ
ใช่ป๊าป๊ารวยป๊าป๊าเลียง
น่าจะอร่อย มี โอ้ป๊าป๊าเลี้ยงคนไหนอะฉันไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะ
ท่านพี่โอเลี้ยงคนนั้นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วทันที่ไม่ใส่สูท
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงใช่เป็นลูกของป๊าป๊า
โอเลี้ยงเหรอ
ใช่ครับ
ฉันนึกว่า
พี่ สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหก
แล้วก็ ฉันก็ไม่ใช่คนไทยด้วยฉัน
ไม่ใช่คนไทยเหรอเธอมาจากที่ไหนเหรอ
ฉันมาจากกัมพูชา
ว้าว กัมพูชา
ทุก ฉันไม่ค่อยมีเพื่อนป๊าป๊าก็เลยมาเอา มาเลี้ยงค่ะ ไม่ค่อยมีเพื่อนไม่รู้จักใครเลย
อ๋อว่าแต่เธอชื่ออะไรเหรอ
เฮ้ยอะไรวะกูตี
ตายแล้วอย่าทำน้องฉันสิ
ฉันเจ็บมากเลยนะ
สามัญชน
ขอโทษ
พวกสามัญชนน่ะ
ไร้มารยาทเสียจริง
ทำไมมันไม่โดนรถวะ
สามพันชนคืออะไร
สามัญชนก็คือผู้ชั้นต่ำที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ใช่
โอ้
เป็นสามัญชน คนจนไม่มีนามบัตร ทำงานเงินเดือนจำกัด
คนผิดกฎหมายแล้วเนี่ย
แม้ไปประกาศม.3
เขาพูดอะไรของเขาอ่ะฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พี่ก็ไม่เข้าใจ เขาจะแพร่มอะไรนั่นนะ
ทำไมเราจอดมอไซค์กลชนนแบบ
ท่านพี่จะไปแซมแลมเหรอ
ท่านลุงดำเขาเข้าดูไว้แล้วเหรอ
นั่นสิเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงท่านลุง
นั่นไงเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฉันได้ยินเสียงท่านลุงจริงด้วย
นั่นไงเขาใส่สูทดูไว้จริงด้วยน่ะ
ฮะเป็นไปได้เหรอเนี่ย
เป็นไปได้จริงๆนั่นแหละ
แล้วโอเวอร์จะอยู่ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ท่านลุงดำไม่อยู่แล้วเนาะ อุ้ย
ต่อไปนี้ไม่มีดำโอเวอร์แล้วสินะมีแต่ดำดูไว้
คำถามนี้ถามเฮียดีเฮียดีเงียบเงียบแหละเงียบแดกเลย
700,000
สงสัยน่าเป็นมึงช่วยมันไม่ใช่มันช่วยมึง
แต่ในตัว เนี่ยเงินสดอยู่ในตัวเนี่ย3 ล้าน
พี่กลัวจังเลยน้อง
แต่มี
กลัวอะไรเหรอ
พี่กลัวว่าพี่จะกลับมาพูดปกติไม่ได้น่ะ ทำไมพี่รู้สึกว่าพี่แพรวๆจังเลย
ติดหนี้ไอฉีอยู่ด้วยไป30 ก้อน